ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาติดตามนะครับผลนะครับที่ น้องได้ฝึกไปนะครับ การเข้าเตะครับ วันนี้มาดูครับ ว่าเอาไปใช้ในการเล่นทีม ได้มากหรือน้อยแค่ไหนนะครับ วันนั้นติวไปหมดแล้วนะครับ ตั้งแต่การยืนเปิดนะครับ การคุมพื้นที่ เปิดตะกร้อยังไงเข้าเตะยังไงนะครับ เขาจะได้ไปเปรียบเทียบนะครับว่า ในตอนที่ฝึก กับตอนเล่นทีมนี่มัน ใช้ได้ไหมเอาไปใช้ไหมแล้วใช้ได้ผลไหมครับ
ว้าว
อะไรวะอะไรวะ อะไรลงไป ไม่จ้าไม่ครับไม่ครับ
หมดแล้ว
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
จะได้เรื่องทีมเนี่ยหัวมันจะได้คนละ3 แต้มกว่า
มีโยนนะครับ ปัญหาการโยนก็ยังมีอยู่นะครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม ครับ
เมื่อกี้ จังหวะเข้า ยังไม่ได้นะครับ เมื่อกี้จังหวะเข้ายังไม่ได้แต่ว่าเตะได้ ดูครับว่าเกมหนึ่งจะได้กี่ลูก นี่จังหวะเข้าก็ยัง
อะไรแล้วครับ
ครับวันนี้ได้ครับ ลูกนี้ได้นะครับ ลูกนี้อาจจะเป็นจังหวะที่ ยืนรออยู่นู่นอยู่แล้วนะครับ ยืนรออยู่แล้วยังไม่ได้ เข้าเตะเพราะลูกเป็นลูกที่เขาแค่ไขมา ถ้ายืนถูกตำแหน่งก็คือโอกาสที่จะ มีเวลาได้ขึ้นเตะ โอกาสที่จะได้เลือกลูกในการเล่นมีสูงนะครับ ลูกนี้ถูกต้องครับ
ใส่แม่ใส่เข้าไปเร็ว
อันนี้ครับถูกต้องครับได้ครับ ลูกนี้ได้ครับคือวิ่งเข้า พลิกตัวเข้ามุม แล้วก็ออกมาเตะ ดูการโยนนะครับ การโยน ยังไม่ได้นะครับ การโยน ยังไม่มีการปล่อยลูกออกจากมือยังเกาะตะกร้อไว้อยู่
เงียบไว้
2-4
ว้าว
3-4 เก็บลูกละ กระชับกระเฉียงด้วยกระชับเฉียงด้วย
ยืนผิดยืนตรงนี้ มาช่องนี้บิดมาไม่ได้
ไหลไหลไหล รถไหลครับเต้เต้เต้รถไหลครับ
ไปเร็ว เร็วนี่แหละ
โอเคครับถือว่ายังถือว่าได้ครับโอเคครับ ก็ค่อยพัฒนากันต่อไปครับ แต่ว่าก็ยังมีหลงๆลืมๆอยู่นะครับ ครับยังไงก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับในคลิปต่อไปนะครับผม ว่าการซ้อม เรามาใช้ในสนามนะครับ จะเป็นยังไงครับ แต่ละคนที่แนะนำ ให้ไปเล่นนะครับ คอยติดตามกันครับ สวัสดีครับ